ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะครับวันนี้ รถโรงทานเดลิเวอรี่ของวัดอินทารามนะครับได้เดินทางนะครับมาลงพื้นที่ นะครับที่ ชุมชนหมู่บ้านนะครับตำบลบางจะเกงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับมาแจกข้าวกล่องนะครับแล้วก็ปฏิทินนะครับตอนนี้ญาติโยมก็มาเข้าแถว เพื่อจะเข้าไปรับข้าวกล่องจากรถโรงทานเดลิเวอรี่นะครับ ในการรับข้าวกล่องนั้นก็จะมีการคัดกรองโรคทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเชิญคุณโยมเลยจ้ะ คุณพระแจกได้เลยครับคุณพระ ครับอันนี้ด้วยความเมตตานะครับของหลวงพ่อเจ้าอาวาสของเรานะครับคือหลวงพ่อดร.พระครูพิสิทธิ์ประชานาถ นะครับรองเจ้าคณะอำเภออัมพวา เจ้าอาวาสวัดอินทารามครับวันนี้เรามีเมนูนะครับเป็นหมูกระเทียม นะครับหมูกระเทียม ไข่ต้มไข่ดาวนะครับ มาแจกให้ชาวบ้านในตำบลพื้นที่ นะครับพื้นที่ตำบลบางจะเก้งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับหลวงพ่อแดง นันทิโยนะครับดร.เจ้าอาวาสวัดอินทารามนะครับท่านได้มอบหมายและก็สั่งการให้รถโรงทานเดลิเวอรี่มาลงพื้นที่ในเขตนี้ครับ นี่ครับประชาบ้านกำลังเข้าคิวรับนะครับตอนนี้ นี่ครับปฏิทินปีใหม่ครับ1แผ่นแล้วก็ข้าวกล่องอีก1กล่องนะครับช่วยเหลือ ประชาชนนะครับสู้ภัยโควิด -19 นะครับตอนนี้ ประชาชนนะครับต้องการความช่วยเหลือนะครับพระไม่ทิ้งโยม นะครับพระไม่ทิ้งโยมนะครับพระสงฆ์ไม่ทิ้งประชาชนนะครับอันนี้คือคำพูดของหลวงพ่อเจ้าอาวาสของเรานะครับคือหลวงพ่อแดงนันทิโยนะครับ ท่านก็ได้มอบปณิธานแนวทางการทำงานให้กับคณะศิษย์ทุกท่านนะครับ นี่ที่มาลงพื้นที่กันก็ มีความปลาบปลื้มใจครับได้ช่วยเหลือชาวบ้านในยามนี้นะครับ ไปเลย
เฮ้ยไม่ใครวะ ส่งอะไรได้เดี๋ยวเอาไปไว้เดี๋ยวเองไปนู่นก็
นี่ครับบรรยากาศการต่อคิวนะครับก่อนจะรับข้าวกล่องจากวัดอินทารามก็จะมีการวัดไข้นะครับโดยมีนะครับเจ้าหน้าที่อสมนะครับในเขตพื้นที่นี้นะครับมาช่วยเหลือกันนะครับช่วยแจกข้าวกล่องแล้วก็วัดไข้นะครับให้กับประชาชนนะครับ รับได้เลยโยมรับไปได้เลยจ้ะ โยมดีใจไหมโยมวันนี้วัดอินมาแจกข้าวให้ อ้าวสาธุสาธุ อ้าวเชิญเลยโยมเชิญเลยจ้ะ
คุณครับ
สาธุโยมได้อะไรมั่งโยมไหนดูหน่อยได้อะไรมั่งจ๊ะ
ครับ
มีอะไรมั่ง
ข้าวกับปฏิทินครับ
อันนี้ข้าวแล้วก็ปฏิทิน
ปฏิทินครับผม
ปฏิทินอินทารามสวยงามมากนะโยมนะ
ครับผม
สวัสดีปีใหม่สู้ๆนะโยมสู้ๆจ้ะ นี่ครับเป็นชาวบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ ติดต่อไปทางวัดครับก็วันนี้หลวงพ่อก็ได้มอบหมายนะครับแล้วก็ สั่งให้ลูกศิษย์มาลงช่วยเหลือพื้นที่นี้ครับ นี่คือรถโรงทานวัดอินทารามเดลิเวอรี่นะครับช่วยเหลือประชาชนสู้ภัยโควิด -19
ตามระวังรถดูรถด้วย
เชิญเข้าไปได้เลยโยม
วัดอุณหภูมิหน่อย
วัดไข้ก่อนนะวัดไข้เราเจลล้างมือก่อน ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคณะอสมนะครับจากพื้นที่นี้นะครับช่วยเหลือกันนะครับมาช่วยวิทยารามแจกข้าวกล้องนะครับมาวัดไข้ให้มา วัดไข้แล้วก็เอาเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้ด้วยนะครับ
ระยะห่างไปทางโน้นต่อนี่เลยไปนี่เลย
เราออกกันทุกวันครับเมื่อรอบเช้านี่เราก็ นะครับไปที่มูลที่เด็กมูลที่คุ้มครองเด็กนะครับบ้านครูยุ่น นะครับที่ตำบลสวนหลวงนะครับ ก็ตำบลสวนหลวงนะครับอำเภออัมพวานะครับ แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับรอบเช้าส่วนรอบเย็นนะครับเรามาที่ตำบลบางจะเกงครับตำบลบางจะเกงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ รถโรงทานนี้วิ่งทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับจะไปมอบข้าวกล่องและปฏิทินสวัสดีปีใหม่อาโยมขอดูหน่อยคุณพระแจกอะไรคุณโยมบ้าง ปฏิทิน นี่สวัสดีปีใหม่วินทารามแล้วก็ข้าวกล่องนะโยมนะสู้ๆนะโยม จ้าอ้าวสู้ๆจ้า
มาวัดอุณหภูมิก่อน เดี๋ยวเรียบร้อยนะ ป้า ไม่มีแล้วมาปิดนะ
ไม่มีแต่มันขาดไอ้ที่ถูเพิ่งขาดออกมาเมื่อกี้นี่
นะ มาตรงตึกนะ ไปไหนมาไหนต้องตึกด้วย แจกข้าวเอากล่องปฏิทิน
เลี้ยวข้าวครับ
มา วัดอุณหภูมิก่อน
เข้ามาได้เลยโยม
วัดอุณหภูมิก่อน
นะครับแล้วก็รักษามาตรการความปลอดภัยกันเต็มที่เลยนะครับ
เอาข้าวกล่องแล้วแจกข้าวกล่องมาแล้วจอด
ไอยอด
จอดแจกข้าวกล่อง
รับมอบจากคุณโยมเลยแล้วว่าคุณพระมอบให้คุณโยมเลยจ้า
มาไม่
นี่ครับเข้ากล่องวัดอินทารามนะครับสู้ภัยโควิด -19 นะครับ
ไปไหนเดี๋ยวนี้เลย โอ้ไปนั่นใหญ่
อ้าวท่านใดยังไม่ได้เชิญเข้ามาเลยนะคุณโยมมารับจากคุณพระได้เลยจ้าวัดไข้ก่อนแล้วก็เจลล้างมือนะ
ยืนห่างหน่อยนะ
ครับนี่คือการทำงานนะครับของพระสงฆ์วัดอินทารามนะครับ ก็ ไม่เหนื่อยครับนะไม่เหนื่อยแล้วก็ชอบด้วยนะครับชอบมาทำประโยชน์ให้สังคมนะครับ
เกือบไม่ได้ยินแล้ว
โอเคได้นะครับตอนนี้ข้าวกล่องก็
เอ้า
หมดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรับแจกปฏิทินนะครับเดี๋ยวรับแจกปฏิทินนะครับ
ไปไหน
เดี๋ยวถ่ายรูปอีก โยมเข้ามาเลยวันรับปฏิทินใช่ไหมรับแล้วก็ยืนตรงนี้ก่อนนะโยม
แต่คือปฏิทิน
ตรงนี้ก่อนเลยจ้ะ
ระวังรถเด้อ
รับตรงนี้ก่อนเลยยืนก่อนโยมเข้ามาทีละท่านเลยจ้ะเข้ามาทีละท่านเลย เดี๋ยวก่อนพี่พศเป็นหมู่คณะพศเป็นหมู่คณะครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
ได้
อ้าว ยืนตรงนี้โยมงั้นจ้ะงั้นจ้ะ ยืนเรียงเลยโยม พี่พี่แผ่นแล้วขอพี่ ถือเลยจ้ะรับถือเลยจ้ะโยมถือเลย ตรงนี้ก็โยม มา มาจ้ะโยมเข้ามาจ้ะโยม อ้าวแล้วจ้ะ ได้ยังจ้ะมาให้โยมครับ
ล็อกมา
นี่ครับคือการแจกปฏิทินปีใหม่นี่ของวัดอินทาราม
เดี๋ยวมาเป็นพรีเซนเตอร์พี่หน่อย
สวยงามมากเลยนะครับสวยงามมากเลยนะ ท่านได้เข้ามาเลยจ้าโยม เดี๋ยวข้าววันหน้าเข้ามาแจกใหม่นะโยมนะวันนี้ทำมาจำนวนจำกัดเลยนะจ๊ะ
วันไม่ทันวันนี้
โยมเข้ามาก่อนโยมเข้ามาถ่ายรูปก่อนจ้ะถ่ายรูปก่อนยืนก่อนพอละพอละ คนนี้ได้ยัง คุณพระเข้าไปครับคุณพระเข้าไปครับคุณพระคุณพระเข้าไปครับ ได้ยังได้ยัง
โยมก็น้อย
ได้ยังคุณยัง ถึงเลย
นิดนะ
หันมาทางนี้นะโยมหันมาทางนี้จ้ะหันมาทางนี้ หันนี่โยมหันมานี่ ไปนี่ ตรงนี้นี่สวยๆนี่ อย่างนี้จ้ะตรงนี้เลยโยม นั่นละจ้ะ โอเค เจริญพร ไป เชิญจ้ะเจริญเชิญ จ้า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 
เจ๊มาดู
โอเคนะครับตอนนี้ก็ข้าวกล่องแล้วก็หมดแล้วนะเดี๋ยวนะ พรุ่งนี้เช้านะครับเราก็จะไปมอบกันที่นะครับมูลที่คุ้มครองเด็กนะครับ เทศที่บนตำรวจเช่นเดิมนะครับบ้านครูยุ่นนะครับตอนนี้ก็กำลังแจกปฏิทินอยู่รถทวิทรามนะครับ ก็เดี๋ยวจะจบไลฟ์สดก่อนนะครับตอนนี้ก็การจราจรค่อนข้างที่จะติดขัดนะครับเราก็ จะลดความเสี่ยงในการ ที่ว่าอยู่กันเป็น จำนวนคนมากนะครับเราก็จะขอจบไลฟ์สดตรงนี้ก่อนนะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกท่านที่เข้ามาร่วมชมไลฟ์สดนะครับในการแจกข้าวกล่อง นะครับของวัดอินทารามนะครับสู้ภัยโควิด -19 ในวันนี้นะครับขอทุกท่าน นะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับมีแต่ความโชคดีนะครับรอดพ้นจากเชื้อโควิดไวรัส เชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีแต่ความร่ำรวย นะครับแล้วก็โชคดีกันทุกท่านนะครับขอเจริญพร